เรื่อง วิวัฒนาการออนไลน์ 126-130 ตอนที่ 126 หลอกลวง นอกโรงประมูล กิลใหญ่ๆหลายแห่งมีหน่วยสอดแนมเดินเตร่อยู่รอบๆบ้านประมูลคอยตรวจสอบสินค้าที่วางขายและถูกซื้อออกไปอย่างต่อเนื่อง มีหลายวิธีในการสร้างทองคำในเกมและการจัดการตลาดเป็นหนึ่งในวิธีการที่ดีและไม่ยุ่งยาก ด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย เว้นแต่เวลาคนหนึ่งสามารถนำเข้าเหรียญทองคำได้อย่างน้อย10เหรียญแม้ในวันที่เลวร้าย และสิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งมหาศาลของกิล หากฉีดทองหรือวัสดุในปริมาณที่เหมาะสมในบางครั้ง เศรษฐกิจในเกมที่ไม่สมดุลอาจสร้างผลกำไรมหาศาล สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลหรือกิลหนึ่งผูกขาดบางสิ่งที่จำเป็นอย่างสูงและขายไอเทมนั้นในราคาสูง แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในเกมนี้ เนื่องจากยังไม่มีใครสามารถผูกขาดประเภทนั้นเหนือไอเทมที่ต้องการได้ การทำอะไรแบบนั้นเป็นเรื่องยากมาก ไม่ใช่แค่ใครก็ตามที่ทำสำเร็จได้ นอกจากนี้ทุกคนยังคงยุ่งอยู่กับการดิ้นรนเพื่อสำรวจโลกและค้นหาเบาะแสว่าสิ่งนี้คืออะไร และบริษัทหรือกลุ่มแฮกเกอร์ใดที่ขับเคลื่อนทุกสิ่ง แต่ท่ามกลางระบบนิเวศที่แปลกประหลาดนี้ ความผิดปกติก็ปรากฏขึ้นในทันใด ยาใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนปรากฏขึ้นในรายการขาย โพชั่นต้านทานไฟ ลดความเสียหายธาตุไฟทั้งหมด 20% เป็นระยะเวลา 15 นาที คำอธิบายของรายการนั้นตรงไปตรงมาและเรียบง่าย แต่ปฏิกิริยาของมันก็ไม่มีอะไรวุ่นวาย เฮ้นายเห็นนี่ไหมมีคนเอาโพชั่นต้านทานไฟมาประมูล หน่วยสอดแนมคนหนึ่งเอื้อมมือออกไปเขย่าเพื่อนของเขาอย่างตื่นเต้น ไอ้เหี้ย นายจริงจังนะ ของแบบนั้นมีอยู่จริงเหรอ แน่นอน นายเป็นคนงี่เง่าเหรอ ในเมื่อมีโพชั่นต้านทานน้ำแข็งทำไมถึงไม่มีโพชั่นต้านทานไฟล่ะ เอ๊ะ นายเป็นคนงี่เง่าครอบครัวของนายเต็มไปด้วยคนงี่เง่า ตอนนี้นายหยุดเสียเวลาและรีบซื้อมันได้ไหม นี่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับดันเจียนโดเมนหลอมเหลว หัวหน้ากิลจะต้องพอใจเรามากบางทีเราอาจจะได้โบนัสด้วยซ้ำฮิฮิ ฉันกำลังพยายาม แต่ไอเทมนี้ไม่มีทางเลือกในการซื้อเลยเหรอ อะไรนะเป็นไปได้เหรอ ผู้เล่นหลายคนเริ่มพูดคุยกันในสิ่งเดียวกัน มีโพชั่นต้านทานไฟ5ขวดขาย นี่จะไม่สมบูรณ์แบบสำหรับดันเจียนโง่นั่นเหรอ เรียกหัวหน้ากิล ไม่มีราคาซื้อขาด เราควรทำอย่างไรดี ประมูลได้เท่าไหร่ เพิ่มเงินจำนวนหนึ่งแล้วประมูลต่อ เราต้องได้มันมา ไอ้บ้า ผู้แพ้บางคนกำลังหลอกทุกคนเขากำลังเพิ่มราคาโดยเสนอราคาเพิ่มอีก1ทองแดงทุกวินาที บัดซบใครกันที่ทำเช่นนี้มานี่ฉันจะไม่ทุบตีเธอ เกือบทั้งหมดที่เดินเตร่อยู่รอบๆหน่วยสอดแนมกิลได้สังเกตเห็นรายการใหม่แล้วในตอนนี้ และสถานที่ทั้งหมดอยู่ในความโกลาหล หลังจากการกวาดล้างหลายปาร์ตี้ดันเจียนอาณาเขตหลอมเหลวได้กลายเป็นหัวข้อที่เจ็บปวดมากในหมู่กิลที่สูงขึ้น และทุกคนรู้ว่าไอเทมนี้จะเปลี่ยนสิ่งต่างๆอย่างมาก แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ลืมว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ใช้เวลาเพียง1วินาทีในการดูจริงๆว่านี่คืออะไร และมันก็เป็นกลลวงหลอกที่เอาเงินมาอวด บุคคลนั้นตั้งรายการสำหรับการประมูลเป็นเวลา2 ชั่วโมงและเขาไม่ได้กล่าวถึงราคาซื้อออก สิ่งนี้ได้เปิดเผยเจตนาของเขาและความจริงที่ว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรและคุณค่าของยา เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการให้กิลต่างๆต่อสู้กันเองเพื่อให้เขาได้รับประโยชน์สูงสุด และมีเพียง5 โพชั่นเท่านั้น นี่จะต้องเป็นการอาบเลือดอย่างแน่นอน ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มันก็คุ้มค่า ใช่ แม้ว่านี่จะเป็นเรื่องน่าขันแต่พวกเขาก็ยังต้องเต้นตามทำนองของไพเพอร์ราวกับว่ากิลอื่นๆสามารถจัดการกับยาได้จากนั้นพวกเขาก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง พวกเขาอาจถูกไล่ออกจากกิลด้วยซ้ำเพราะพลาดสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นทุกคนที่มารวมตัวกันรอบๆบ้านประมูลจึงเรียกคนระดับสูงในกิลของพวกเขาทันทีและแจ้งพวกเขาเกี่ยวกับความผิดปกตินี้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและ2 ชั่วโมงก็หมดลงอย่างช้าๆที่สำคัญกว่านั้นทุกวินาทีที่ผ่านไปราคาของยาทั้ง5ก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันภาพขนาดใหญ่หลายนัดก็เริ่มปรากฏขึ้นใกล้บ้านประมูล มีอาบรากีหัวหน้ากิลนักฆ่า โรแบโตหัวหน้ากิลของจีโนเวสและกิลระดับสูงกว่าอีก 2-3 กิลระดับสูง และทันทีที่วาฬเหล่านี้เริ่มปรากฏขึ้น ปลาตัวอื่นก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโรแบโตมาถึง สถานที่ทั้งหมดก็เงียบลง กิลจีโนเวสเป็นกิล20 อันดับแรกที่มีข่าวลือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับมาเฟียอิตาลี หากใครยุ่งกับสมาชิกในกิลนี้ลืมความทุกข์ยากในเกมไปได้เลยพวกเขาอาจถูกฆ่าตายในชีวิตจริงด้วยซ้ำ และเช่นเดียวกับการซื้อยานี้ด้วย บ้านประมูลเสนอการคุ้มครองให้กับผู้ขายเท่านั้น มีหลายวิธีในการค้นหาว่าใครเป็นผู้ซื้อสินค้าชิ้นนั้น และถ้ากิลเปิดดันเจี้ยนอาณาเขตหลอมเหลวตอนนี้และได้รับบันทึกสำหรับมัน สิ่งนั้นก็จะแจกไปด้วย ด้วยเหตุนี้กระบวนการประมูลที่พุ่งสูงขึ้นราวกับจรวดจึงเริ่มช้าลง ไม่มีใครอยากต่อต้านปืนใหญ่ แต่สิ่งเดียวกันนี้ใช้ไม่ได้กับปืนใหญ่ เอ๊ะนี่มันน่าประหลาดใจนักฉันแปลกใจทำไมนายถึงเดินเตร่ไปทั่วเมืองเยเลกาไอ้ตัวโต อาบรากิหัวเราะคิกคักและเดินไปหาโรแบโต เฮ้ฉันควรจะเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ปกตินายก็ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเหมือนหนูไม่ใช่เหรอ นานออกมาทำอะไรในตอนกลางวันแสกๆ ใบหน้าของอาบรากิเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่เขาก็ปัดมันออกไป ฉันมาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวกับที่นายอยู่ที่นี่ กิลนักฆ่าของเราต้องการซื้อไอเทมนี้ ตอนที่ 127 เลียม เราต้องการสิ่งนี้สำหรับภารกิจสำคัญ หืมนายให้เรามีโพชั่นชุดนี้ได้ไหม นายสามารถประมูลในครั้งต่อไปได้ อาบรากิพึมพำ โรแบโตหรี่ตาราวกับว่าเขากำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างระมัดระวัง แต่แล้วก็หัวเราะออกมา บะฮ่าฮ่าฮ่า และทำไมฉันถึงทำอย่างนั้น ดวงตาของอาบรากิกระตุกแต่เขายังคงอดทนต่อไปเขาค่อยๆตอบกลับอย่างสงบเน้นคำพูดของเขา เพราะงั้นเราจะเป็นหนี้นายหนึ่งครั้ง อุ๊ย อย่างนั้นเหรอ โรแบร์โตทำเสียงเกินจริง ในกรณีนั้น ฉันจะต้อง มาดูกัน ซื้อทุกอย่างเลย บ่า555 สมาชิกกิลจีโนเวสทุกคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆก็เริ่มหัวเราะ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ได้ตั้งใจแสดงความเคารพต่อกิลนักฆ่า อันที่จริงดูเหมือนเขาจะตั้งใจที่จะทำให้พวกเขาขายหน้าต่อหน้าสาธารณชนโดยปราศจากการยั่วยุใดๆ อาบรากิมองดูชาวอิตาลีที่หัวเราะอย่างเงียบๆแล้วหันหลังเดินจากไป เราไม่สามารถสูญเสียไอเทมนี้ประมูลมันถ้าเราได้สมบัตินั้นกิลของเราสามารถบดขยี้พวกมันให้ถูกลืมเลือน ดังนั้นไม่ว่าจะประมูลอะไรก็ตาม เขาพึมพำด้วยน้ำเสียงที่มีแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นที่ได้ยิน ดวงตาของหัวหน้ากิลนักฆ่าเป็นประกายด้วยประกายเย็นชาขณะที่เขาเดินออกจากการต่อสู้อย่างเงียบๆปล่อยให้อีกฝ่ายชนะชั่วคราว ไม่ใช่แค่สองคนนี้แต่ยังมีสมาชิกกิลที่ซ่อนอยู่อีกหลายคนที่แอบอ้างจากเงามืด การเสนอราคาที่หยุดนิ่งชั่วครู่ชั่วครู่อีกครั้งเริ่มที่จะเร่งความเร็วทำให้ทุกคนกังวลอีกครั้ง ผู้เล่นเกือบครึ่งในเมืองเดินไปที่บ้านประมูล และทุกคนก็เดินอยู่บนเปลือกไข่ เมื่อเห็นว่าเวลา2 ชั่วโมงใกล้จะสิ้นสุดมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะกำหนดอันดับในอนาคตของกิล ใครจะขึ้นใครจะลง จะมีการประมูลโพชั่นเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ มันขมขื่นที่สุด แต่มีคนหนึ่งในเมืองที่นั่งอยู่ข้างสนามอย่างมีความสุขและเพลิดเพลินกับการแสดงโดยไม่สนใจใครในโลกนี้ เลียมตบสุนัขจิ้งจอกที่ขี้เกียจนอนอยู่บนตักของเขาอย่างเกียจคร้าน ดวงตาของเขากวาดสายตามองดูฝูงชนอย่างเหน็ดเหนื่อยขณะที่เขาพยายามนึกภาพใหญ่ต่างๆที่เขาเคยได้ยินมาในชีวิตที่แล้วเท่านั้น แน่นอนท่ามกลางฝูงชนเขายังพบเห็นร่างบางที่คุ้นเคย มีสาวผมแดงคนหนึ่งเข้ามาในเมืองโดยส่วนตัวแล้วปรากฏตัวขึ้น ตาของเลียมจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนนั้น และจู่ๆก็มีความคิดผุดขึ้นในใจของเขาแรงกระตุ้นที่เขาสร้างขึ้นนี้จะเป็นประโยชน์กับเธอด้วยหรือไม่ ดวงตาของเขาเริ่มเดินอีกครั้งมองไปยังคนอื่นๆ หัวหน้าพวกเราควรทำอย่างไรดี อเล็กซ์เงียบไปครู่หนึ่งแล้วโบกมือให้เธอ ลืมเรื่องยาไปซะฉันมีความคิดที่ดีกว่านี้รอที่นี่ที่สแตนบายฉันจะโทรหาคุณทันทีอย่าเสนอราคาจนกว่าจะถึงเวลานั้น อเล็กซ์วางสายและโทรออกทันที มีอาเธออยู่ที่ไหน เสียงที่นุ่มนวลแต่เย็นเฉียบดังขึ้นจากปลายอีกด้าน ทำไม เธออยู่ใกล้เมืองรอยัลหรือเมืองเยเลกาหรือไม่ ใช่ฉันเพิ่งเข้ามาในเมืองหลวงเพื่อส่งภารกิจ พระเยซู สมบูรณ์แบบ เธอช่วยแอบเข้าไปในบ้านประมูลและใช้สถานะบารอนพิเศษของเธอเพื่อค้นหาว่าใครเป็นคนประมูลยา โอ้ มีอารู้สึกประหลาดใจแต่เธอก็เห็นด้วย ตกลงฉันจะดูแลมัน ฮ่าฮ่าเร็วเข้าแบบนี้ก็ดีสิเราจะไปทำลายล้างพวกงี่เง่าพวกนั้นให้หมด การซื้อยาเป็นสิ่งสำคัญมันอาจจะทำให้เราบันทึกดันเจียนทั้งหมดได้ 30-40 แต่หากเราสามารถรับสมัครคนคนนี้ได้อันดับกิลของเราจะทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจำเป็นต้องหานักเล่นแร่แปรธาตุคนนี้ อเล็กซ์จับขอบเสื้อคลุมของเธอไว้แน่นและยืนอยู่ข้างนอกฝูงชนอย่างเงียบๆ ตกลงฉันจะโทรกลับหาเธอ มีอาพยักหน้าและวางสาย เธอใช้เวลาไม่กี่นาทีแต่เธอได้ทำภารกิจพิเศษเพื่ออาณาจักร ดังนั้นเธอจึงได้รับสิทธิพิเศษและสามารถรับข้อมูลที่ต้องการได้ 10 นาทีต่อมา อเล็กซ์ได้รับโทรศัพท์อีกครั้งทันที โอ้พระเจ้า เธอยอดเยี่ยมมากเร็วขนาดนี้แล้วนี่ใครกันบอกฉันทีฉันจะส่งคำขอเป็นเพื่อนอันที่จริงเธอควรส่งคำขอด้วย ถ้าเป็นผู้ชายเขาคงเป็นแฟนตัวยงของเธอแล้วล่ะ อเล็กซ์โพล่งออกมาและหัวเราะอย่างตื่นเต้น เธอไม่มีปัญหาใดๆเลยที่ยอมรับว่าน้องสาวของเธอเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ผู้ชายเสมอ แม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะดูดีในแบบของตัวเอง สวัสดี เกิดอะไรขึ้นเธออยู่ที่นั่นหรือเปล่า อย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับน้ำเสียงที่กระตือรือร้นของเธอ อีกฝ่ายกลับเงียบอย่างประหลาด มีอาไม่พูดสัก 2-3 วินาทีแล้วก็พึมพำช้าๆ คนนั้น เราไม่ต้องส่งคำขอเป็นเพื่อน หรือ เธอหมายความว่ายังไง อเล็กซ์รู้สึกสับสนดวงตาของเธอมองไปรอบๆด้วยเหตุผลบางอย่างหวีฝูงชนที่รวมตัวกันรอบๆบ้านประมูล เธอมีความรู้สึกไม่มั่นคงแปลกๆเกิดขึ้นที่ก้นบึ้งของหัวใจ ความยินดีและความตื่นเต้นในเสียงของเธอก็หายไป และคิ้วของเธอก็ขมวดเข้าหากัน มีอาเธอหมายความว่ายังไงคายออกมาซะ ฉันคิดว่าเราควรลืมเรื่องการรับสมัครนี้ไปซะ ฉันแน่ใจว่าเขาได้เข้าร่วมกินแล้ว ทำไมเราไม่เสนอราคาโพชั่นและเรามีทรัพยากรค่อนข้างมากในขณะนี้ มีอารีพูดพยายามเปลี่ยนหัวข้อแต่ก็ไม่มีประโยชน์ อเล็กซ์ยังคงจดจ่ออยู่กับคำถามของเธอราวกับตะไคร่น้ำบนตอไม้มิสซิสซิปปี้ ตกลงแล้วเขาคือใครกันแน่ มีอายิ้มอย่างขมขื่นลูกพี่ลูกน้องของเธอจะอารมณ์ไม่ดีตลอดทั้งวันและผู้เล่นจะถูกสังหาร แต่ดูเหมือนเธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอเปิดปากพูดช้าๆ เลียม ตอนที่ 128 การปิดเครื่องอยู่ในระหว่างดำเนินการ เลียม มีอาพูดเพียงคำเดียวแต่เธอรู้ว่ามันมากเกินพอ และเหมือนกับที่เธอคาดไว้สายโทรศัพท์ของอีกฝ่ายก็ถูกตัดไป บอสเกิดอะไรขึ้นฉันจะซื้อไหม คนที่ยืนใกล้อเล็กซ์ถามเหลือเวลาไม่มากเขาจึงตื่นตระหนกมาก บังเอิญสมาชิกของกิลด์อื่นยืนอยู่ข้างพวกเขา รวมตัวกันและพูดคุยกันอย่างเงียบๆ แต่พวกเขาไม่ได้เงียบพอที่จะให้อเล็กซ์และเพื่อนร่วมงานของเธอได้ยินคำพูดของพวกเขาอย่างชัดเจน เราควรพยายามหาคนคนนี้ลืมยานี้ซะเรามาลองหาว่าใครเป็นคนปรุงยานี้ ไปคุยกับพวกสมาคมเล่นแร่แปรธาตุ อาจมีภารกิจพิเศษอยู่ที่นั่น สมาชิกกิลด์ดาร์กไนท์กำลังคุยกันเรื่องเดียวกันกับที่พวกเขาพูดถึง อเล็กซ์ที่เงียบอยู่ตลอดก็ถอนหายใจยาว คนที่ยืนอยู่ข้างเธอยิ่งตื่นตระหนกเมื่อเห็นท่าทีที่สงบและมั่นคงของเธอ บอส ผมขอเสนอ เขาถามอย่างลังเลอีกครั้ง แต่อเล็กซ์ส่ายหัวผมสีแดงยาวรวบเป็นเสื้อฮู้ดคลุมใบหน้าเกือบหมด ปล่อยมันไปเถอะไปสนใจดันเจี้ยนอื่นซะ ฮะ อีกฝ่ายสับสนอย่างมาก เมื่อทุกกิลพยายามจะรับไอเทมหรือผู้เล่นที่สร้างไอเทม กิลของพวกเขาก็แค่ทิ้งของไปงั้นหรือ เขาต้องการจะพูดอะไรแต่อเล็กซ์ก็เดินออกจากเมืองไปอย่างเงียบๆนานแล้ว ไอ้บ้าทำไมมันถึงเป็นเขาอีกละ เธอรู้ดี ถ้าเป็นเขาเรื่องนี้คงไม่จบลงด้วยดีแน่ สำหรับความพยายามของกิลอื่นในการพยายามผูกมัดเขา เธอทำได้แค่เย้ยหยันความโง่เขลาของพวกเขา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและ2 ชั่วโมงก็เพิ่มขึ้นเช่นนั้น ในท้ายที่สุดเนื่องจากความเร็วของมือหรือโชคไม่ดี กิลเล็กๆบางแห่งสามารถจัดการ potion ทั้ง5ได้ โดยใช้เงินประมาณ100ทองสำหรับ potion แต่ละ potion นี่เป็นจำนวนสูงสุดที่มีการประมูลสินค้าจนถึงขณะนี้ตั้งแต่เริ่มเกม ผู้คนไม่มีแม้แต่10เหรียญทองนับประสา100เหรียญทอง มันเป็นจำนวนมหาศาลที่มีแต่กิลหรือมหาเศรษฐีเท่านั้นที่สามารถจ่ายได้ แต่ตอนนี้มีคนแบบนั้นได้เหรียญทองไปแล้ว 500 เหรียญทองเพียง5ขวดยา และบุคคลนั้นน่าจะยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขา ทุกคนสูดอากาศเข้าลึกๆและมองไปรอบๆเพื่อดูเพื่อนบ้านบางทีอาจมีแสงสีทองอยู่รอบๆใครบางคนเพราะมีเหรียญทองคำจำนวนมากนี้ น่าเสียดายที่ไม่มีแสงดังกล่าวและไม่มียาปรากฏขึ้นอีกเช่นกัน หลังจากรอสักครู่ฝูงชนก็เริ่มแยกย้ายกันไปทีละคน สมาชิกกิลใหญ่ต่างก็โกรธเคืองและตามล่ากิลเล็กๆที่โชคดีหรือค่อนข้างโชคร้ายในวันนี้ potion ยังมีโอกาส drop เมื่อผู้เล่นเสียชีวิตดังนั้นตอนนี้จึงเป็นการแสดงฟรีสำหรับทุกคน การประมูลสิ้นสุดลงแต่การนองเลือดเริ่มต้นขึ้นเมื่อทุกคนแข่งขันกันเพื่อ potion อีกครั้ง บางคนถึงกับตั้งค่ายนอกดันเจี้ยนอาณาเขตหลอมเหลวเพื่อรอกินผู้โชคดีมาที่นั่น อะไรจะดีไปกว่าการตามล่าผู้เล่นและขโมยยาละ อย่างไรก็ตามสมาชิกกิลยังค่อนข้างเฉียบคม ทุกคนออกจากระบบทันทีหลังจากได้รับยา ดังนั้นทุกคนที่ออกล่าเพื่อพวกมันในตอนนี้ก็เสียเวลาเปล่าๆ ด้วยวิธีนี้เมืองเยเลกาทั้งหมดและพื้นที่โดยรอบเมืองการค้านี้จึงมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างมากภายในเวลา2 ชั่วโมง และบุคคลที่รับผิดชอบในการทำให้เกิดความโกลาหลทั้งหมดนี้ก็ยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อมองดูเงินฝากทองคำจำนวนมหาศาลในบัญชีของเขา เลียมมองดูเรื่องไร้สาระที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างเกียจคร้าน ครึ่งหนึ่งของความสนใจของเขาอยู่ที่เรื่องนั้น และอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในแผงการประมูล เขาฮัมเพลงขณะตรวจดูรายการอื่นๆที่อยู่ในรายการขายอารมณ์ของเขาดีเป็นพิเศษเป็นอย่างอื่น ทุกอย่างเป็นไปตามทางของเขา เขาได้รับการแสดงที่เขาเตรียมการและได้รับค่าตอบแทนอย่างไม่เห็นแก่ตัว หืม ทำไมจู่ๆวัตถุดิบพวกนี้ถึงมีอยู่ล่ะ เลียมยืดตัวและเริ่มคลิกออกไปอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องแข่งขันกับราคาเสนอของเขามากนัก เฮ้ฉันเข้าใจแล้วกิลต่างๆชะลอการซื้อจำนวนมากพวกเขาคาดหวังว่าโพชั่นต้านทานไฟจะปรากฏขึ้นอีกไหม เลียมหัวเราะคิกคักและเริ่มซื้อสมุนไพรและแร่ทั้งหมดที่เขาสามารถหาได้ในการขายอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่วินาทีเงินของเขาซึ่งเพิ่งจะล้างอีกครั้งก็เริ่มลดน้อยลง แต่เขาฮัมเพลงอย่างพึงพอใจและซื้อต่อ เงินมีไว้เพื่อใช้หรือมิฉะนั้นก็ไร้ค่า หลังจากนั้นไม่กี่นาทีทองสำรองของเขาก็ว่างเปล่าอีกครั้ง และถึงเวลาสำหรับการประมูลรอบใหม่ เลียมยิ้มกว้างและปรุงยาอีก5 ขวด อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับที่เขาทำ ก่อนที่เขาจะยอมจำนน การแจ้งเตือนอื่นปรากฏขึ้น ติ๊ง ประกาศทั่วโลก ผู้เล่นคัสเก้ได้เรียกใช้ quest หลัก ติ๊ง ประกาศทั่วโลก ผู้เล่นคัสเก้ได้รับความกตัญญูจาก DY Clan ติ๊ง การอัปเกรดใหม่กำลังมา ติ๊ง ผู้เล่นใหม่ใน 24 ชั่วโมงถัดไปจะได้รับของขวัญโบนัส ติ๊ง ผู้เล่นใหม่ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะสามารถเลือกโซนเริ่มต้นได้ ติ๊ง ผู้เล่นใหม่ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะได้รับโบนัสประสบการณ์ 10% เป็นเวลา 48 ชั่วโมงในเกมไม่สามารถซ้อนเอฟเฟกต์ได้ ติ๊ง ผู้เล่นใหม่ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะได้รับค่าสถานะเพิ่มเติมแบบสุ่ม ติ๊ง เกมกำลังได้รับการอัปเดตและสามารถเล่นได้ในอีก1 ชั่วโมง ติ๊ง บังคับให้ออกจากระบบและปิดเครื่องอยู่ในระหว่างดำเนินการ ผู้เล่นทุกคนในเกมได้รับการแจ้งเตือนเหล่านี้และฐานผู้เล่นทั้งหมดก็ปะทุขึ้นด้วยความโกลาหล พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนสามารถเรียกใช้ quest หลักได้จริงๆ อะไรเป็น quest หลัก และที่สำคัญกว่านั้นรางวัลอันแสนหวานเช่นนี้จะให้ผู้เล่นคนนี้คัสเก้ได้อย่างไร ทุกคนอดไม่ได้ที่จะเผาไหม้ด้วยความอิจฉาริษยา ท่ามกลางปฏิกิริยาและการตอบสนองของมวลชนประเภทนี้ เลียมเพียงคนเดียวมีสีหน้าที่ต่างออกไป เขาดูราวกับว่ามีคนเพิ่งชกเขาเข้าที่ลำไส้ ตอนที่ 129 บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เลียมมองดูการแจ้งเตือนราวกับว่าเขาเห็นผี เขาตัวแข็งขึ้นทันทีและสายตาของเขาก็มืดลง วินาทีนั้นเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น เป็นไปได้อย่างไร ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน และนั่นหมายถึงเวลาในเกมมากขึ้นด้วยชั่วโมงที่เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าในโลกนี้ แต่ตอนนี้ทั้งหมดนั้นหายไป แบบนั้น บัดซบบัดซบบัดซบ เลียมกำหมัดและสาปแช่ง ไม่ถึงเลเวล 50 ทำให้เกิดสิ่งนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมสิ่งต่างๆถึงแตกต่างกัน ฉันทำอะไรลงไปไม่มันเป็นไปไม่ได้ เขาส่ายหัวพูดกับตัวเอง คิดมากเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ เขาจะไม่สนใจมากนักเกี่ยวกับไทม์ไลน์ที่เร็วขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่สิ่งนั้นคือ ชื่อของบุคคลในการแจ้งเตือนนั้น เป็นคนคนเดียวกันที่ได้รับมรดกของเนโครแมนเซอร์ คนคนนี้เป็นคนเดียวกันกับที่นำกองทัพ undead มาสู่โลกแห่งความเป็นจริง เลียมต้องการขโมยมรดกนี้ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ดูเหมือนนะว่ามันจะค่อยๆหลุดมือไป คัสเก้ ผู้ชายคนนี้ เขาทำอะไร เรื่องแบบนี้เป็นเพราะฉันหรือเปล่า ทำไมทุกอย่างถึงเปลี่ยนไป เลียมเอามือกุมหน้าไว้นึกอะไรไม่ออกเขาเหนื่อยเกินกว่าจะคิดเรื่องนี้ในตอนนี้ และระบบก็นับถอยหลังสู่การบังคับออกจากระบบ นานแล้วนะฉันควรออกจากระบบและนอนก่อน เลียมไม่รออีกต่อไปและออกจากระบบโดยตรง เขาหลับตาลงและทิวทัศน์ตรงหน้าก็เปลี่ยนไป ย้อนกลับไปที่พื้นที่มืดที่คับแคบภายในแคปซูลเกม เขากดปุ่มและเปิดแคปซูลออกช้าๆเขาเงียบและคิดลึกเขาเดินไปที่เตียงของเขาและชนกับมัน แต่ก่อนที่เขาจะนอนประตูของเขาก็ถูกเปิดออก ฮะ เลียมตื่นตัวมากขึ้นในทันทีเนื่องจากน้องสาวของเขาจะไม่มีวันทำสิ่งนี้ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร มันรู้สึกไม่ถูกต้องเขาเพิกเฉยต่อการนอนหลับในดวงตาของเขาและมองขึ้นไปเห็นน้องสาวของเขาที่ยืนอยู่ที่ประตูเต็มไปด้วยน้ำตา เฮ้เกิดอะไรขึ้น เขาลุกจากเตียงแล้วรีบไปหาเธอ พี่ชาย ฉันทำพลาด ฉันทำผิดและตอนนี้ พี่สาวเจ็บมาก หญิงสาวสะอื้นให้อย่างควบคุมไม่ได้ เลียมดึงเด็กสาวเข้ามาใกล้และกอดเธอแน่น เธอดูหวาดกลัวเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใจเย็นๆก่อนโอเคใจเย็นๆฉันจะจัดการทุกอย่างเอง เขาลูบหัวเธอเบาๆและพึมพำ เขายังตรวจสอบเธอขณะทำเช่นนั้นและดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายซึ่งเป็นสิ่งที่ดี หลังจากให้เวลาเธอสักครู่เพื่อรวบรวมตัวเอง เขาก็ถามเธออีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นอย่าร้องไห้และบอกฉันทุกอย่าง เหมยเหมยพยักหน้าและขยี้ตาแล้วเธอก็ค่อยๆอธิบาย พี่เย่ถามฉันว่าอยากไปช้อปปิ้งกับเธอไหม ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ขออนุญาตพี่มาก่อน แต่พี่เย่บอกว่าเราจะไปกับรถของเธอและกลับมาในครึ่งชั่วโมง ฉันก็เลยไปกับเธอ และเธอพูดตะกุกตะกักอีกครั้งและเริ่มร้องไห้ เลียมกำหมัดของเขาความโกรธของเขาเพิ่มขึ้นทันที บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาพึมพำด้วยน้ำเสียงที่หนักหน่วง บอกฉันทีว่าเธอทำอะไรกับเธอ เหมยหลินรู้สึกกลัวเมื่อเห็นใบหน้าโกรธของพี่ชายและหยุดร้องไห้ทันทีและส่ายหัว ไม่พี่สาวไม่ได้ทำอะไรเลยเธอซื้อมิลเชคให้ฉันและฉันรินนมใส่ผู้ชายโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาเป็นคนที่มาจากตระกูลกูที่มีชื่อเสียง พี่ ฉันทำพลาดจริงๆขาฉันลื่นแต่ผู้ชายคนนั้นเริ่มจับผมของฉัน เขาบอกว่าฉันต้องชดเชยให้เขาและเริ่มดึงฉันออกไปข้างนอกพร้อมกับเพื่อนๆของเขา เธอกอดเลียมอีกครั้งและเริ่มร้องไห้ คำพูดของเธอออกมาครึ่งเสียงอู้อี้ แต่พี่เย่ช่วยฉันเธอตบผู้ชายคนนั้นและตะโกนขอความช่วยเหลือดึงฉันออกจากเขา คนมากันเยอะสุดท้ายก็ทิ้งเราทั้งคู่แต่ผู้ชายคนนั้นตบพี่สาวกลับอย่างแรง พี่ชาย เขายังเตะเธอและตบเธอก่อนจะวิ่งหนีไปในฝูงชน พี่สาวได้รับบาดเจ็บสาหัสริมฝีปากของเธอก็เลือดออกด้วยเมื่อเรากลับบ้านเธอขอให้ฉันดูแลตัวเองและขังตัวเองไว้ข้างใน ฉันพยายามให้เธอเปิดประตูแต่เธอไม่เปิดเลยพี่ชายฉันควรทำอย่างไรทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันฉันไม่ควรออกไปข้างนอกโดยไม่มีพี่ ฉันมันงี่เง่าและตอนนี้พี่เย่ก็เจ็บมากฉันเป็นห่วงพี่เย่มากช่วยทำอะไรหน่อย เลียมหลับตาลงครู่หนึ่งแล้วหายใจเข้าลึกๆเขาลดอารมณ์ลงแล้วแต่เหมยหลินเห็นว่าตอนนี้พี่ชายของเธอโกรธมาก เธอเงียบไม่พูดอะไรเลียมก็นั่งยองๆอยู่บนพื้นและตรวจดูเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าเขาก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าเหมยหลินส่ายหัวไม่เธอกำลังปิดบังอะไรอยู่หรือว่ามันไม่เจ็บจริงๆ เขาถามอีกครั้งน้ำเสียงของเขาดังขึ้นอีกเดซิเบลเด็กสาวตื่นตระหนกและโพล่งออกมาอย่างรวดเร็วที่มือมีรอยนิดหน่อยเธอแสดงให้เขาเห็น เลียมยืนขึ้นและหยิบกล่องปฐมพยาบาลจากชั้นหนึ่งออกมาจากนั้นเขาก็ช่วยเธอทำความสะอาดบาดแผลและพันผ้าพันแผล มีอะไรอีกไหมเขาถามไม่มีแล้วพี่ชายฉันสบายดีคราวนี้เธอส่ายหัวแรงขึ้นอีกแต่พี่เซินเย่ ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้เลียมตบหัวเธอเธอไปที่ห้องของเธอและพักผ่อนบ้างอย่าคิดเรื่องนี้เลย มันไม่ใช่ความผิดของน้องตอนที่130คุณยังอยากเล่นวิดีโอเกมนั้นอีกไหม แต่พี่เพราะฉันเหมยหลินฟังดูอารมณ์เสียมาก เลียมดึงเธอเข้ามาใกล้และกอดเธออีกครั้งและตบหัวของเธอไม่มีใครควรประพฤติตัวเช่นนี้เมื่อมีมิลเชคหกบนเสื้อผ้าของพวกเขานี่เป็นความผิดของคุณได้อย่างไร เธอจะไม่รับผิดชอบสัตว์ดุร้ายข้างถนนเข้าใจไหม ไปพักผ่อนเถอะฉันจะไปตรวจเซินเย่เหมยหลินเช็ดน้ำตาออกจากดวงตาของเธอและเดินเข้าไปในห้องของเธอ เลียมมองดูหญิงสาวอย่างเงียบๆแม้ว่าเขาจะพูดออกไปแต่เธอก็ดูอารมณ์เสียและหดหู่มากเขาไม่อยากให้เธอต้องทนทุกข์อีกต่อไปดังนั้นมันจึงยากสำหรับเขาที่จะเจอเธอแบบนี้ เมื่อเขาเห็นใบหน้ายาวเหยียดและในตาเศร้าๆของเธอทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งที่อาจทำให้เธอร่าเริงขึ้นและเลิกคิดถึงเรื่องนี้โดยสิ้นเชิง ดังนั้นเขาจึงเคาะประตูและเสริมยังไงก็ตามเหมยเหมยเธออยากเล่นเกมนั้นใช่หรือไม่เธอยังสนใจอยู่ไหม อะสนใจพี่ชายขอฉันเล่นด้วยได้ไหมเธอเงยหน้าขึ้นกระพริบตาที่เขาราวกับว่าสิ่งนี้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ แต่เลียมพูดถูกสิ่งนี้ทำให้อารมณ์ของเธอดีขึ้นในทันที พรุ่งนี้ก็ได้ไปนอนได้แล้วจะได้เตรียมตัวเต็มที่ตกลงไหมเลียมยิ้มด้วยความรักและใบหน้าของหญิงสาวก็สดใสขึ้นอีก เธอยังเผยรอยยิ้มเล็กๆผ่านน้ำตาและจมูกที่เต็มไปด้วยน้ำมูกของเธออะ ตกลงพี่ชายฉันจะเล่นดีมากแน่ๆเลียมก็ยิ้มออกมาและพยักหน้าแม้ว่าภายในจิตใจของเขาจะมีความคิดหลายอย่าง แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะแบ่งปันความคิดเหล่านั้นกับเธอทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปดังนั้นเขาจึงอยากให้เธอสนุกกับความปกติมากที่สุด เขาเดินออกไปและปิดประตูอพาร์ตเมนต์ตามหลังเขาจากนั้นเขาก็เคาะประตูเพื่อนบ้านของพวกเขา สวัสดีฉันชื่อเลียมที่นี่สักครู่หนึ่งเขาไม่ได้ยินคำตอบจากข้างในแต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินคนกำลังเดินไปที่ประตู สวัสดีในที่สุดเซินเย่ก็เปิดประตูและเลี่ยมก็เห็นได้ว่าทำไมเธอถึงลังเล มีบาดแผลและรอยถลอกบนใบหน้าและลำคอของเธอและมีรอยฟกช้ำที่มือและขาของเธอ และนี่เป็นเพียงสิ่งที่มองเห็นได้นอกชุดนอนหลวมๆของเธอ ฉันเข้าไปได้ไหมเลียมถามพร้อมกับยกขึ้นและแสดงชุดปฐมพยาบาลของเขา เซินเย่พยักหน้าเปิดประตูให้กว้างขึ้นและปล่อยให้เขาเข้าไปแผนผังอพาร์ตเมนต์ของเธอก็เหมือนกับอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาทุกอย่างเรียบร้อยและสะอาด เธอดูเหมือนมีรสนิยมเรียบง่ายและถึงแม้สถานที่จะได้รับการตกแต่งอย่างดีแต่ก็ไม่มีอะไรมากเกินไปหรือฟุ่มเฟือย โปรดนั่งเซินเย่พึมพำและนั่งลงบนโซฟาดูเหมือนว่าขาของเธอเจ็บและเธอไม่สามารถยืนได้ เลียมมองดูเธอด้วยการกระทำและก่อนที่เขาจะพูดอะไรเธอก็เริ่มพูดก่อน ฉันขอโทษฉันพาน้องสาวของคุณออกไปแม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอจะไม่ออกมาโดยไม่มีคุณฉันไม่ควรพาน้องสาวออกไปนี่เป็นความผิดของฉันทั้งหมดขอโทษฉันเสียใจมาก หยาดน้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของเธอที่แดงก่ำมากอยู่แล้ว ฉันขอโทษเธอโอเคไหมเธอยังคงพึมพำเสียงของเธออู้อี้ด้วยเสียงสะอื้นของเธอ เลียมรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นเธอร้องไห้แบบนี้เขาถอนหายใจและนั่งลงต่อหน้าเธอ เขาโกรธเธอแต่นาทีที่เขาเห็นว่าเธอช้ำแค่ไหนและน้องสาวของเขาไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวบนร่างกายของเธอเขาก็รู้สึกประทับใจมาก เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ได้ต่อสู้กับผู้ชายเหล่านั้นที่พยายามปกป้องทั้งน้องสาวและตัวเธอเองถึงแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งรู้จักและเกือบจะเป็นคนแปลกหน้าก็ตาม มีคนไม่มากที่จะทำอย่างนั้นผู้หญิงคนอื่นอาจทิ้งน้องสาวเพื่อปกป้องตัวเองและวิ่งหนีเพื่อช่วยตัวเอง แต่คนคนนี้ถึงแม้ว่าเธอจะยังเป็นสาวมือใหม่แต่ก็ยังเกาะคอและพยายามสุดความสามารถ เลียมไม่พูดอะไรตอบคำขอโทษของเธอและเปิดชุดปฐมพยาบาลอย่างเงียบๆพับแขนเสื้อขึ้น ฮะเซินเย่เงยหน้าขึ้นมองอย่างว่างเปล่าและตกใจเมื่อได้ยินเลี่ยมพูดแบบนี้เธอคาดหวังอย่างเต็มที่ว่าเขาจะด่าเธอ เธอพยักหน้าด้วยความงุนงงและม้วนชุดนอนขึ้นเผยให้เห็นขาที่เรียวยาวและแขนของเธอผิวอ่อนนุ่มสีขาวนวลของเธอถูกปกคลุมที่นี่และที่นั่นด้วยอาการบาดเจ็บที่สดใหม่ เลียมไม่ได้พูดอะไรเขาหยิบสำลีออกมาอย่างเงียบๆแล้วเริ่มทำความสะอาดและทำแผลให้เธอ ไม่กี่นาทีต่อมาเขาช่วยเธอรักษาบาดแผลและรอยฟกช้ำที่เธอมี โชคดีที่ทุกอย่างเป็นเพียงผิวเผินแต่เขาก็ยังเสนอให้พาเธอไปที่คลินิกใกล้เคียง ไม่จำเป็นฉันได้เซินเย่ปฏิเสธเขาอย่างรวดเร็ว เธอคิดจริงๆว่าเขาจะโกรธเธอมากเมื่อพิจารณาว่าผู้ชายคนนั้นรักน้องสาวของเขามากแค่ไหนดังนั้นเธอจึงตกใจเมื่อเขาปฏิบัติต่อเธออย่างดี เขากำลังจับขาของเธอต้นขาของเธอแขนของเธอแต่ผู้ชายคนนั้นไม่เคยมองเธอผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาแค่ปฏิบัติต่อเธอและดูแลเธออย่างแท้จริง เซินเย่อดไม่ได้ที่จะขยับตัวเนื่องจากไม่มีผู้ชายคนไหนเคยปฏิบัติต่อเธออย่างใจดีโดยไม่ต้องมีแรงจูงใจแอบแฝง เป็นเวลานานแล้วที่ไม่มีใครดูแลเธอด้วยความรักแม้แต่พ่อแม่ของเธอเองก็ไม่กังวลกับเธอในทุกวันนี้ เธอจ้องไปที่ดวงตาที่สงบและมั่นคงของเลี่ยมและด้วยความตั้งใจเธอเอนตัวไปจูบเขาที่แก้มของเขา ฮะ เลียมเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยความประหลาดใจและเซินเย่ก็จ้องกลับมาที่เขาอย่างโง่เขลา แก้มของเธอร้อนขึ้นและเธอก็หงุดหงิดเกินไป เธอไม่ได้ตั้งใจจะจูบเขาแบบนี้มันน่าอายมาก เธอพยายามผละออกจากเขาทันที แต่เนื่องจากการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน เธอจึงสูญเสียการทรงตัวและตกลงบนตัวเขา ริมฝีปากของเธอก็กระแทกเขา จบแล้วนะ